ครับที่จะขึ้นมาบนเวทีนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่เพชรศุภมาส เสนะเวสครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคม เป็นวัน เป็นวันแรงงานซึ่งที่นี่เราได้มีการจัดกิจกรรม ร่วมกับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งหลาย แต่จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ก็ยังเป็นวันมหามงคล เป็นวันสำคัญยิ่งวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกสมรส ของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพร ขอทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญ เป็นความรู้สึกของพวกเราทุกคน ที่มาต่อสู้เพื่อปกป้องหลักนิติธรรม ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราต้องมาพูดอย่างนี้ เพราะว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมา คนทุจริต เบียดบังประโยชน์ชาติ เบียดบังประโยชน์ของคนในชาติ ได้เหิมได้เหิมเกริม ทำตัวเป็นเจ้าขุนมูลนายลอยหน้าลอยตาไปทั่ว ลอยหน้าลอยตาเหมือนตัวแมลงที่มาเกาะ ลอยหน้าลอยตา ไปเชียงใหม่ไปภูเก็ต ทำตัวเหมือนไปตรวจราชการแผ่นดิน โดยมีเหล่าข้าราชการสพลมันมาสพลอยู่แถวแถวหน้านี่แหละโดยมีเหล่าข้าราชการสพลคอยตามเป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือน ฝูงสุนัขรับใช้นาย แล้วก็คอยรายงานนู่นนี่นั่นในเวทีนี้พูดกันแล้วว่า ไม่ทราบไปในฐานะอะไร คนทุจริต นักโทษที่อยู่ระหว่างพักโทษ เที่ยวร่อนไปทั่ว ระเริงในอำนาจ เหิมเกริม ไปให้ข้าราชการมาเดินตามชี้แจงรายงานมันจะไปตรวจเยี่ยมโครงการอันนี้มันทำตัวเป็นเจ้าขุนมูนาย ทำตัวเสมือน ใช่ไหมคะ บังอาจ และที่สำคัญสภาพที่พวกเราทุกคนเห็นเนี่ย เห็นอยู่แข็งแรงเดินไปเดินมาทักทายคนนู้นคนนี้อยู่ในที่ชุมชนมีคลิปเดินอย่างแข็งแรงกระฉับกระเฉงดิฉันขอถาม ข้าราชการ กรมคุมประพฤติ รองผู้อำนวยการผู้อำนวยการกรมคุมประพฤติ ที่ดูแลเรื่องของผู้พักโทษยันไปถึงอธิบดีกรมคุมประพฤติ วันนี้ ท่านยังต้องเสนอหน้าเข้าไปรับงานการรายงานตัวของนักโทษที่ถูกพักโทษในบ้านจันทร์ส่องหล้าอยู่อีกหรือไม่ นักโทษที่ถูกพักโทษของท่าน เจ็บป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กลั้นอุจจาระกลั้นปัสสาวะไม่ได้ ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้ <laughs> ลุกจากเตียงมานั่งเก้าอี้ไม่ได้ ในเงื่อนไขที่บอกว่าดังนั้นก็อนุโลมอายุก็มากเจ็ดสิบปีกว่าแล้ว เจ็ดสิบปีกว่าไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดียังชั่วร้ายเหมือนเดิม และท่านยังจะต้องซานเข้าไปหาที่บ้านเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักโทษที่ถูกพักโทษคนนี้ ยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า แล้วตกลงว่าท่านเป็นข้าราชการหรือเป็นขี้ข้าของระบอบทักษิณกันแน่ และสำหรับท่านคณะกรรมการพิจารณาพักโทษที่มีอยู่เก้าคนหรือสิบเอ็ดคนจำไม่ได้เสียแล้วทำไมจำไม่ได้เพราะตัวตนของท่านมันไม่เป็นที่น่าพึงระลึกถึงและจดจำ แต่วันนี้ก็เพียงแต่สงสัยว่า ท่านยังเดินลอยหน้าลอยตาหัวกระดอกกระแดกอยู่บนคอตามปกติหรือเอาปี๊บคลุมหัวกันแล้วคะ เพราะท่านได้พิจารณาว่าบุคคลคนนี้เข้าเงื่อนไขคะแนนถึงในการที่จะเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับการพักโทษให้อยู่ที่บ้านที่มีผู้รับอุปการะให้อยู่ด้วย <laughs> อยู่บ้านไหมเนี่ย อยู่ที่ไหนเนี่ย สัญจรไปทั่ว มันคงติดนิสัย ธรรมชาติของคนเราเขาเรียกว่าทำอะไรนานๆมันจะฝังอยู่ในกมลสันดานคงติดกมลสันดานของผีเร่ร่อน ที่เรียกว่า สับหรูๆหน่อย สัมภเวสี ดังนั้นก็ยังติดอยู่เป็นที่เป็นทางไม่ได้ นะคะแต่ สิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือว่าคนเหล่านี้เนี่ยทุกวันนี้รู้สึกอย่างไรในมโนสำนึกอับอายขายขี้หน้าบ้างไหมในเมื่อคนที่รับเศษเงินในเมื่อคนที่เลียขนหน้าแข้งเขาไม่ได้ไว้หน้าตัวเองแม้แต่น้อยจะแซงทำเป็นเจ็บป่วยสักหน่อยก็ไม่มีแต่ออกไปแผลงฤทธิ์ออกไปให้คนเดินตามมากมายเป็นโขลงเป็นฝูง ไม่ใช่เป็นกลุ่ม ที่น่าสนใจก็คือว่า คนที่ไปเดินด้วย ไม่ได้มีแต่น้องสาวและน้องเขย แต่มีนักการเมืองหลายหลายคน เสนอหน้าเดินตาม เห็นผมขาวๆอยู่หนึ่งคนในอดีตเคยเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงเคยเป็นรองนายกเคยเป็นคนรุ่นใหม่ที่ดูเป็นดาวรุ่งในอดีตดิฉันเคยเรียกว่าพี่เพราะว่าน้องชายของเขาเป็นรุ่นน้องที่คณะนิติศาสตร์จุฬา เขาชื่อสุวัฒน์ลิปตะพัลลภ เดิมทีคุณสุวัฒน์ก็ดูเป็นคนน่ารัก เป็นคนเชื่อฟังเคยมาออกรายการโทรทัศน์ที่ดิฉันเป็นโปรดิวเซอร์ก็นั่งสบายๆเอกเขนกดิฉันก็มองหน้าแล้วทำมืออย่างนี้ เขาก็หุบขาเข้ามาทันที ดังนั้นวันนี้ความเชื่อฟังก็คงจะติดอยู่ในกะมลละ จุดจุดจุดเช่นเคยก็เลยมาเชื่อฟังรับใช้ใต้บาทาของนักโทษชายทักษิณชินวัตรใช่ไหมคะพี่น้อง อนาคตที่เคยเป็นคนรุ่นใหม่ที่ดูมีความหวังที่ดูน่าจะ เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับการเมืองไทยมันล่มสลายหายไปแล้วบัดนี้ความศักดิ์ศรีของความเคยเป็นหัวหน้าพรรคหายไปไหนก็ไม่ทราบได้ วันนี้ เมื่อครู่ จะพูดถึงพิชิต ชื่นบาน ก็จะเหมือนขุดผีขึ้นมาพูดเพราะตั้มมันจัดซะตายลงหลุมลงไปเลย ไอ้ครั้นจะขุดขึ้นมาก็กลัวจะเน่าเหม็นหึ่งขึ้นมาอีกเรามาพูดถึงอีกคนหนึ่งดีกว่าตัวละครตัวนี้ก็น่าสนใจ น่าสนใจในชะตากรรมและล่าสุดก็ออกมาแถลงข่าวออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ออกมาให้สัมภาษณ์ในกรณีที่มีคณะบุคคลหนึ่งที่เรียกว่าหมอชนบทแพทย์ชนบทได้ออกมาแสดงความเห็นใจและพาดพิงไปหลายเรื่องไปหลายๆเรื่อง เขาก็มาออกตัวหลายเรื่อง ดีใจจังแมลงวันตัวเมื่อกี้ไปแล้ว เขาเขาก็มาออกตัวชี้แจงเรื่องผลงานถ้าจำได้ เรื่องแรกๆที่ผมทำคือพยายามสลายความขัดแย้งเพื่อให้ทำงานต่อไปได้คือมันมีความขัดแย้งระหว่างแพทย์ชนบทกับผู้บริหารในกระทรวงสาธารณสุขเขาก็บอกว่าเขาได้พยายามสยะสยะสลายความขัดแย้ง มีการเชิญมาทานรับประทานอาหารร่วมกันผมพยายามแสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับทุกฝ่ายทั้งชมรม โรงพยาบาลศูนย์สุขภาพรพทย่อมาจากอะไรเนาะชมรมนายแพทย์สสจชมรมผู้อำนวยการ ชมรมลูกจ้างชมรมสสอตัวย่อเยอะมากสภาวิชาชีพเพื่อให้ทุกฝ่ายมุ่งหน้าทำงานรับใช้บริการประชาชนให้ดีที่สุด เรื่องถูกวางยาให้เป็นคู่ขัดแย้งกับสปสช นับตั้งแต่ผมเข้าทำงานไม่เคยเป็นคู่ขัดแย้งกับสปสช ในฐานะประธานบอร์ดสปสชสามารถทำงานกับเลขาสปสชได้เป็นอย่างดีและตัวเลขาก็ทำหน้าที่ในกรอบกฎหมายกำหนดตอบสนองนโยบายเรือธงยกระดับสามสิบบาททุกโรคคุณชลน่านไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขแต่มันขัดหูขัดตาขัดหูขัดตาเจ้าของพรรคที่เขาสามารถชี้นิ้วให้คุณออกไปได้แล้วก็เอาขี้ข้าเพียงเพื่อจะเขาเรียกว่าตอบแทนผลงานที่เคยเลียไว้อย่างดีจนขนหน้าแข้งติดลิ้นเต็มไปหมดต้องไปเอามีดขูดออก ดังนั้นวันนี้ประเด็นของคุณชลน่านคือตัวคุณนั่นแหละกลายเป็นคู่ขัดแย้งขัดหูขัดตาขัดใจ จะก้มหน้ารับกรรมแบบยอมจำนนอย่างนั้นหรือคะคุณหมอชลน่าน ต่อไป ชลน่านพูดอีก ส่วนประเด็นระดับบิ๊กอืดไม่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ผมใช้ผลงานเป็นตัววัด ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำว่าคนของใครไม่ต้องมาเป็นคนของผมขอให้เป็นคนของประชาชนทำงานเพื่อประชาชนก็พอ ไม่สนใจว่าแมวขาวหรือแมวดำขอให้จับหนูได้ก็พอแน่ไปลอกเลียนวาทะของตั้งเสี่ยวผิงมาอีกแน่ แต่ที่สำคัญจะบอกว่าประโยคที่ชลน่านพูดนี้กรุณาเดินไปตรงหน้าของเจ้าของพรรคนักโทษชายเจ้าของระบอบทักษิณนายทักษิณชินวัตรว่า อย่าไปให้ความสำคัญกับคำว่าคนของใคร อย่าแต่งตั้งตำแหน่งเพื่อปูนบำเหน็จ อย่าเห็นขี้ข้าหิ้วถุงขนม โดยเอาประโยชน์ของประเทศชาติไปตอบแทนความดีความชอบมันใช่หรือไม่อยากจะตอบแทนความดีของพิชิตชื่นบานยกบ้านจันทร์ส่องหล้าให้มันไปเลยดีไหมพี่น้อง เอาผลประโยชน์ประเทศชาติมาตอบแทนได้อย่างไร ซึ่งเรื่องนี้ไหนๆก็ลอกจีนมาแล้วประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่าเรื่องบุญคุณความแค้นนั้นบุญคุณต้องทดแทนแต่มิใช่เอาผลประโยชน์ของแผ่นดินหรือของประเทศชาติมาตอบแทนบุญคุณ ทำอย่างเขาได้หรือเปล่า เงินทองมีมากมาย จะยกอะไรให้ก็ได้สมบัติทั้งหลายที่มีอยู่ธุรกิจที่มีอยู่ให้ไปเป็นประธานบริษัทเป็น วี พี บริษัทไปเลยก็ได้ความดีความชอบที่มีนั้นก็คือว่า กล้าละเมิดจริยธรรมยังไงล่ะคะ แล้วไอ้จริยธรรมนี่มันก็เป็นคุณสมบัติสำคัญของการเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบคนที่สามารถหิ้วสินบนไปยัดให้กับเจ้าหน้าที่ศาลได้คนอย่างนี้ยังเหลือเศษเสี้ยวของจริยธรรมอยู่หรือไม่ ดังนั้นแน่นอนว่า ก้าวต่อไป คือการที่หมกเม็ด แอบแฝง ยัดเยียดคนที่ไม่มีคุณสมบัติเข้าไป มีลักษณะต้องห้ามเข้าไปก็ต้องทำอย่างที่พิชิตชัยมงคลพูดนั่นคือละเมิดพระราชอำนาจ นี่เป็นเรื่องของชลน่าน เราเอาตัวละครที่เคยอยู่ในระบอบทักษิณชีวิตของชลน่านจริงๆแล้วก็น่าจะดีงามถ้าไม่หลงผิดอวิชชาเข้าครอบงำปีศาจเข้าสิงจิตวิญญาณขายวิญญาณให้แก่ซาตานก็จะไม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจเยี่ยงนี้หรือจะบอกว่าไม่ได้เจ็บช้ำอะไรเลยเพราะว่าอย่างหนาตราช้าง ชลน่านบอกว่าก็ได้ไปพูดกับคุณหมอซึ่งเป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทว่าการออกมาให้ข้อมูลทางสื่อนั้นเพื่อขยายความขัดแย้งระหว่างกลุ่มอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งถือว่าไม่เหมาะสมซึ่งคุณหมอท่านนั้นก็เข้าใจแล้วและบอกว่าจริงๆก็แค่ตั้งใจจะให้กำลังใจ และบางทีมาอาจจะมาจากความไม่รู้ซึ่งอาจจะบิดเบือนทำให้มองได้ว่าผมเป็นคนไม่มีความรู้ความสามารถคุมข้าราชการไม่ได้ถูกวางยาทำให้งานไม่บรรลุเป้าหมายซึ่งทำให้ผมเสียหายโดยเฉพาะความไว้วางใจและความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชนผมจึงขออนุญาตชี้แจงเพื่อปกป้องไม่ให้เกิดความเสียหายไม่ให้เกิดความแตกแยก และไม่ให้ผมถูกทำลายมากไปกว่านี้ ชีวิตของชลน่านถูกทำลายไปตั้งแต่มาอยู่ภายใต้ร่มเงาระบอบทักษิณเมื่อตอนที่มาเป็นสสในสังกัดพรรคไทยรักไทยแทนที่จะเป็นหมอรักษาคนช่วยเหลือผู้คนกลับมารับใช้โจรทุจริต ชีวิตของคุณถูกทำลายไปตั้งแต่ตอนนั้น คุณต้องเข้าใจชีวิตของมนุษย์นั้น ประวัติชีวิตของเรา เราเขียนเองไม่มีใครเขียนให้เราเขียนเองทุกทุกวันเราจดบันทึกอะไรไปบนรอยทางคือตัวเราเป็นผู้กระทำเองทั้งสิ้น ชลน่านอาจจะเข้าใจว่า เคยประสบความสำเร็จได้เป็นสส ได้เป็นรัฐมนตรีแต่นั่นมันเป็นเพียงมายาที่ลวงเพื่อจะทำลายชีวิตคุณณมาบัดนี้ชีวิตของชลน่านนั้นก็เหมือนหมวกกุ้ยเลยมันขึ้นสู่ยอดแหลมแล้วไงคะ มันจะตกหวบลงไปเรื่อยๆแถมดันมาตกตอนแก่นี่สิพี่น้อง เขาเรียกว่า นำพาตัวเองมาลำบากตกอับตอนแก่ ด้วยความหลงผิดด้วยมิจฉาทิฏฐิด้วยความเห็นผิดเป็นชอบ ไม่เป็นไร วันนี้มาร่วมกับพวกเราเลยชลน่าน มาแฉมันให้ประจักษ์ว่าในระบอบทักษิณนั้นมันเล่นพรรคเล่นพวกมันเลือกว่าเป็นคนของใครมันทำลายผู้คนอย่างไรออกมาเลยเพื่อกอบกู้ชีวิตคุณให้กลับเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าอีกครั้งหนึ่ง ให้สมกับที่เรียนวิชาแพทย์มาวิชาแพทย์นั้นเรียนมาเพื่ออะไรคะช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือชีวิตคนไม่ใช่พลีชีวิตเพื่อบูชาซาตาน ย้อนกลับไปที่จังหวัดภูเก็ตไม่ทราบใครเห็นคลิปบ้างไหมคะ เดินกันเป็นขบวนเป็นทิวแถวนะคะมี นักโทษ ที่น่าอัปยศต่อบุคลากรในกระทรวงยุติธรรมไล่มาตั้งแต่ รัฐมนตรีรัฐมนตรีนั่นก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าเป็นขี้ข้าเขามาแต่ไหนแต่ไร แล้วก็เป็นเด็กของเขาไงเดินตามเจ๊แดงต้อยต้อยอ่ะรัฐมนตรีก็ต้องพลีชีพอยู่แล้วไล่ลงมาเป็นใครอธิบดีกรมราชทัณฑ์นั่นก็เป็นอดีตหน้าห้องปลัดสมชายซึ่งมาอีกสายหนึ่งเลยไม่ได้มาสายราชทัณฑ์เลยวันนี้ก็มารับตำแหน่งอธิบดีกรมคุกก็คงจะเพื่อเตรียมตัวติดคุก ถัดมาไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยกรมคุมประพฤติ ก็ทำความประพฤติตัวเองเสื่อมเสียไปออกใบรับรองไปพบปะไปการันตีไปเปิดทางว่าเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาพรรคการเมืองได้ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงก็จะไปให้รายงานตัวนู้นนี้นั้น คนเหล่านี้ มันถูกมารก็ครอบงำจิต สงสัยต้องส่งไปเชื่อมจิตซะแล้วละมั้ง เชื่อมจิตกับความดีงามเชื่อมจิตกับต้นไม้ข้างหลังนี่ที่มันให้พลังร่มเย็นแก่พวกเราเพราะว่าในตัวตนคุณนั้นมีคุณธรรมจริยธรรมและมโนสำนึกน้อยกว่าต้นไม้ต้นนี้อีก และที่สำคัญดิฉันจะอยากจะย้อนมาสักเล็กน้อย ย้อนกลับมาถึงคนที่ไปเดินตามคุณสุวัจน์ลิปตพันลบ ในอดีตนะคะเรามีนักการเมืองดาวรุ่งที่ดูท่าทีว่าจะสามารถ จะสามารถขึ้นมา เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ มีความเจริญรุ่งเรืองซึ่งอาจจะเติบโตในทางการเมือง หนึ่ง สุวัจน์ลิปตพันลบ สอง จาตุรนต์ฉายแสง สาม อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เรามาดูคนเหล่านี้ บัดนี้ หายหน้าไปไหนจากเวทีการเมือง แม้ว่าจะยัง คลุกคลีเวียนว่ายตายเกิดอยู่ แต่มีบทบาทหน้าที่โด่งดังเป็นที่รู้จักไหมคะ คุณอภิสิทธิ์ก็อาจจะยังอยู่พรรคประชาธิปัตย์ แต่ตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ประสบวิบากกรรมมากมายลำบากมากมายแล้วแถมมาถึงตอนนี้จุดยืนในเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คลอนแคลนไปมาคล้ายว่าจุดยืนอยู่ที่ส้น จ้ะ <laughs> มีคนช่วยต่อให้นะคะดังนั้นดิฉันพูดแบบนี้ชาวพรรคประชาธิปัตย์หลายคนก็อาจจะเห็นด้วยหลายคนก็อาจจะมายืนดัก ตีกบาลดิฉันอยู่ข้างหน้าแต่นี่คือความเป็นจริงว่าในกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยไปไม่ถึงดวงดาวสักคนหนึ่งที่เหลือไม่นับอภิสิทธิ์ที่ประสบความสำเร็จได้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น มันรูดร่วงลงมาเมื่อบังเกิดพรรคไทยรักไทยและระบอบทักษิณเรืองอำนาจ คนเหล่านี้ชื่อเสียงพลันจมหายลงไปในทะเลการครอบงำของอิทธิพลของผลประโยชน์ของเครือข่ายอำนาจไปทั้งสิ้นแล้วแทนที่จะมีความ ทำรงศักดิ์ศรีของตัวเอง มีความเคารพตนเองดันระบอบทักษิณออกไปก็กลายเป็นว่ายอมสยบเป็นส่วนหนึ่งของข้าทาสแม้แต่คนที่เคยบอกว่ามันจบแล้วครับนายวันนี้พอนายมามึงก็หงอเหมือนเดิม สิ่งที่ดิฉันอยากจะพูดก็คือว่า เมื่อสักครู่ ตั้มก็บอกแล้วว่าวันนี้พวกเราคนเล็กคนน้อยมาหลอมรวมพลังอย่างที่เคยอ่านบทกวีไปแล้วว่าเราไม่ใช่หอยขมหรือหอยโข่งที่ก้มหน้าจมดินเราเป็นคนเราต้องเผชิญแต่ความเป็นจริงเราต้องมาผนึกกำลังกันเพื่อทำประเทศนี้ให้ดีงามขึ้นดิฉันเป็นผู้ปราศัยคนสุดท้ายบนเวทีกปปส.วันนั้นกำลังพูดคาปากอยู่เขาก็ตัดไปถ่ายทอดคุณประยุทธ์ทำรัฐประหารยึดอำนาจ เมื่อเขาถ่ายทอดจบเรียนยังหน้าด้านขอพูดต่ออีกนะ กำลังพูดว่าจริงๆแล้วรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยล่มสลายไปเรียบร้อยเพราะคนชื่อถวิลเปลี่ยนสีเพราะไปโยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการไปก้าวก่ายดังนั้นก็คือผิดรัฐธรรมนูญและถ้านายกรัฐมนตรีผิดรัฐธรรมนูญมาตรานี้ครม.ทั้งคณะก็พ้นสภาพไปพร้อมๆกันและดิฉันได้พูดตอนท้ายว่าไหนๆท่านก็ปฏิวัติแล้วขอให้ปฏิวัติเพื่อปฏิรูปประเทศไทย แต่ แปดเก้า ปีที่ผ่านมาหลายคนอาจจะบอกว่าประเทศก็เจริญก็เจริญในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแต่ถามว่าตำรวจปฏิรูปไหม การเมืองปฏิรูปไหม ศีลธรรมจริยธรรมไม่ต้องใช้คำว่าปฏิรูปจมต่ำลงสุดขั้ว ดังนั้นพวกเรานี่แหละ ผู้มีดวงตาเห็นธรรม ผู้ตื่นรู้ ผู้มีปัญญา กลับจะต้อง กลับจะต้องปลุกความฮึกเหิม กลับจะต้องลากสังขารอันโรยรา ขึ้นมาร่วมกันปฏิรูปประเทศไทย ปฏิรูปในประเด็นที่คนทำรัฐประหาร คนปฏิวัติไม่ได้ปฏิรูปอะไรเลย ใช่หรือไม่ใช่ จริงหรือไม่จริง เราจะสู้ร่วมกันค่ะ